ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอ่ะจะใช้แต่น้ำน้ำตาลน้ำตาลทราย แต่ถ้าเป็นพวกขนมไทยพวกตะโก้พวกเอ่อ มาขายที่ว่าทุกวันศุกร์อะค่ะ จ้ะ ชุดสั้นแล้วแล้วพี่ได้สั่งน้องไปมั่งยังนะคะ ก็สั่งไป ตาย บางทีก็ไข่เก่าอ่ะ
นะคะพี่
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่อันนี้อันนี้ไม่ได้ มีขี้
ซื้อของเลยนะ เจาะขายของแบบนี้เลย
ค่ะ
พี่ก็คอยดูว่าไหนมันถูก โลตัส
ครีมค่อนข้างเยอะ
ทองแดง
ก็มีปรับขึ้นค่ะก็ก็ถามว่ากระทบไหมก็ กระทบแหละ จะไปขึ้นราคาขนมกับลูกค้าก็ไม่ได้ ในบางอย่างคือ ขนมไทยขึ้นชื่อว่าขนมไทยบางครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ว่าทำไมเออ เราถึงไปยึดติดว่าขนมไทยทุกอย่างจะต้องถูก ซึ่งเปรียบเทียบกับขนม ฝรั่งแล้วคือเราไม่สามารถขึ้นได้เลย แต่ต้นทุนและวัตถุดิบเราก็ไม่ต่างกันกับเขาเลย บางอย่างจะแพงกว่าด้วยซ้ำ
วัตถุดิบหลักๆของเราใช้เป็นอะไรบ้างคะ
ก็ที่ร้านเลยขนมมงคลหลักๆเลยคือไข่กับน้ำตาล ไข่น้ำตาลแป้งกะทิ สี่อย่างนี้คือขาดไม่ได้
ตอนนี้ราคาไข่กับราคาน้ำตาลเมื่อก่อนกับตอนนี้ปรับมาอย่างไรบ้าง
เมื่อก่อนราคาถูกลงนะถูกถูกกว่าลงลงกว่านี้เยอะ ตอนนี้ราคาขึ้นขึ้นแทบทุกสิ่งอย่าง ต้นทุนน้ำมันทุกอย่าง แต่เราไม่สามารถเพิ่มราคา ขนมของเราได้
แล้วเราปรับตัวยังไงคะ
วัด ปรับตัวยังไงก็ ก็ ถามว่าปรับตัวยังไงก็ยังคงต้องขายอยู่เพราะ เราก็มีฐานลูกค้าของเรายังมีลูกค้าแวะเวียนมาหามาซื้อมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออเรายังคงต้องทำอยู่นะอาจจะได้กำไรที่น้อยหน่อยหรือบางครั้งแอบแค่จะไม่เห็นกำไรมันเราก็ต้องคิดแบบถัวเฉลี่ย ใช่บางอย่างแบบ เช่นแบบราคาสูง ค่าแรงในการทำทุกสิ่งอย่าง เวลา บวกแล้วก็คือมันไม่คุ้มกับสิมันไม่คุ้มอ่ะได้ไม่คุ้ม เราก็จะไม่ค่อยทำ นอกจากว่าลูกค้าจะใช้เยอะๆแล้วสั่งเราทีเยอะเลย เราก็จะขึ้นงาน อันนั้นก็จะพอเห็นกำไรนิดหน่อยเพราะมันได้จำนวนเข้ามาช่วย แต่ถ้าเกิด จำนวนไม่ได้เข้ามาช่วย เราก็จะไม่คุ้มกับ